สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กลวิธีการพูดโน้มน้าวใจ กลวิธีการพูดโน้มน้าวใจ หมายถึงการพูดเชิญชวนเกลี้ยกล่อมชักจูงให้ผู้ฟังเกิดความเชื่อถือศรัทธามีความคิดเห็นคล้อยตาม และปฏิบัติตามเช่นการพูดโฆษณาการพูดหาเสียงพูดเชิญชวนให้ปฏิบัติตามการพูดชักจูงให้เปลี่ยนแปลงทัศนคติ การพูดปลุกเร้าให้เกิดปฏิกิริยาต่างๆ จุดมุ่งหมายของการพูดโน้มน้าวใจ หนึ่ง ให้ผู้ฟังปฏิบัติตามในสิ่งที่ผู้พูดเสนอ ซึ่งจะต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องและดีงามไม่นำไปในทางที่เสื่อมเสีย สอง ให้ผู้ฟังเลิกปฏิบัติในสิ่งนั้นๆ เพราะการประพฤติปฏิบัติเช่นนั้นจะเกิดผลเสียต่อตนเองหรือผู้อื่น จึงต้องการให้เลิกพฤติกรรมนั้น สาม ให้ผู้ฟังปฏิบัติสิ่งนั้นต่อไป เพราะเป็นการปฏิบัติที่ดีอยู่แล้ว ผู้พูดจะต้องไม่กล่าวยกยอเกินจริง เพราะจะทำให้ผู้ฟังเกิดความไม่ไว้วางใจคิดว่ามีเจตนาบางอย่างแฝงอยู่ก็จะไม่ปฏิบัติตามที่ผู้พูดต้องการ ตัวอย่างการพูดโน้มน้าวใจให้ปฏิบัติตาม ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ และเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์มีส่วนสำคัญในการดำรงรักษาภาษาไทยไว้ให้เป็นสมบัติของชาติสืบไปแต่คนไทย ในปัจจุบันกลับใช้ภาษาอย่างผิดๆจนเป็นความเคยชิน ทำให้เอกลักษณ์ทางภาษาถูกทำลายความมั่นคงของชาติก็ถูกบั่นทอนไปด้วยเราทุกคนจึงควรตระหนักถึงความสำคัญ ช่วยกันอนุรักษ์ และพัฒนาภาษาไทยให้คงอยู่กับชาติไทย ตลอดไปอย่าให้ภาษา ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ต้องถูกทำลายด้วยมือของคนไทยเอง ตัวอย่างการพูดโน้มน้าวใจให้เลิกปฏิบัติ ยาไม่สามารถรักษาโรคได้ทุกโรค เพราะโรคแต่ละโรคเกิดจากเชื้อโรคที่แตกต่างกันตัวยาที่ใช้ ในการรักษาก็แตกต่างกันด้วยคนที่ชอบซื้อยาชุดมากินเวลาเจ็บป่วย ควรจะได้รู้ถึงโทษที่จะเกิดขึ้นตามมานั่น ก็คือระบบการทำงานของตับและไตถูกทำลายกระดูกผุ ตัวบวมและเป็นโรคกระเพาะซึ่งออกมาในลักษณะใดนั้น ขึ้นอยู่กับชนิดของยาที่เรากินเข้าไปเมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ขอให้ทุกคนเลิกซื้อยาชุดตามร้านขายยากินเอง ให้ไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาที่ถูกวิธี ภาษาเพื่อการโน้มน้าวใจสิ่งที่ควรปฏิบัติคือผู้โน้มน้าวใจควรใช้ภาษาที่มีน้ำเสียง ในเชิงเสนอแนะขอร้องวิงวอนเร้าใจ โดยคำนึงถึงจังหวะ และความนุ่มนวลผู้พูดต้องหาวิธีโน้มน้าวใจคนฟังให้เอนเอียงมาฝ่ายตนให้ผู้ฟังเกิดศรัทธา สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติคือไม่ควรใช้คำพูดและน้ำเสียงแข็งกระด้างไม่ควรใช้น้ำเสียง ในลักษณะของคำสั่งหรือการแสดงอำนาจ ซึ่งจะกระทบกระเทือนใจผู้รับสาร กลวิธีการโน้มน้าวใจ หนึ่ง แสดงให้เห็นความหนักแน่นของเหตุผลการแสดงเหตุผลเป็นส่วนหนึ่งในการจูงใจ ซึ่งสามารถดึงดูดความสนใจทำให้เกิดความเชื่อถือ และคล้อยตามได้การให้เหตุผลจะต้องสมเหตุสมผล สอง เร้าให้เกิดความรู้สึกหรืออารมณ์ร่วมกันบุคคลที่มีความรู้สึกหรือมีอารมณ์ร่วมกันเป็นแรงผลักดันสำคัญของมนุษย์ ที่จะนำไปสู่เป้าหมายหรือประสบผลสำเร็จร่วมกัน กลวิธีการโน้มน้าวใจ สาม แสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือของผู้โน้มน้าวใจบุคลิกภาพหรือชื่อเสียงของผู้พูดเป็นเครื่องมือหนึ่ง ที่ทำให้การโน้มน้าวใจสำเร็จผล สอง เสนอแนะเพื่อโน้มน้าวใจ การโน้มน้าวใจโดยการเสนอแนะเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ฟัง ผู้อ่าน ใช้ความคิดก่อนที่จะเชื่อถือหรือกระทำตาม หัวข้อที่ควรนำมาพูดโน้มน้าวใจ หนึ่ง การพูดให้คนใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง สอง การพูดให้คนเลิกสูบบุหรี่เลิกดื่มสุรา สาม การพูดให้คนปฏิบัติตามกฎจราจร สี่ การพูดเชิญชวนให้คนสวมหมวกกันน็อก ห้า การพูดให้คนรักษาความสะอาดของบ้านเมือง เป็นต้น